ตายแล้วไปไหนตอน ยมบาลต่อชีวิต โลกหน้าจะมีหรือไม่ไม่มีใครบอกได้เพราะแม้แต่พระที่ท่านเทศนาก็เพียงแต่สอนต่อๆกันมาตามตำราด้วยตัวท่านเองก็ไม่อาจจะแน่ใจได้ 100% เว้นก็แต่พระที่ท่านได้อภิญญาแต่ก็นั่นแหละต่อให้พระท่านยืนยันว่าโลกหน้ามีจริง ก็ในเมื่อมันเป็นเรื่องปัจจตังเป็นแต่เพียงคำพูดจะให้คนฟังเชื่อโดยไม่สงสัยเลยก็เป็นไปไม่ได้ของแบบนี้ถ้าไม่เห็นกับตาไม่เจอกับตัวยังไงยังไงก็ยังคงคลางแคลงใจสงสัย ในขณะที่ยังมีบางคนซึ่งก็นับเป็นจำนวนน้อยเหลือเกินที่ได้มีโอกาสผ่านนาทีแห่งชีวิต คือขณะที่ร่างกายเข้าสู่ขั้นโคม่าเป็นตายเท่ากันเขาผู้นั้นได้ข้ามเส้นแบ่งแดนระหว่างความเป็นความตายได้ไปเห็นโลกในมิติที่ไม่ใช่แดนมนุษย์ เหมือนที่พระท่านสอนว่าเป็นปรโลกจึงกลับมาบอกเล่าเรื่องราวเหล่านั้นอย่างเป็นตุเป็นตะเป็นจริงเป็นจังทั้งเรื่องราวของเธอผู้นี้ ฉันเกิดมาได้ก็เพราะพ่อแม่ท่านให้ชีวิตแก่ฉันและมอบความรักกันเอาใจใส่โดยหวังว่าฉันจะอยู่กับท่านไปจนกว่าจะตายจากกัน แต่พอฉันเกิดมาได้เพียง14 ปีฉันก็มีอันต้องจบชีวิตลงก่อนวัยอันควรซึ่งก็ทำให้พ่อกับแม่เสียใจมาก ท่านทั้งสองร้องไห้ปริ่มว่าจะขาดใจตายแล้วก็ฟูมฟายอ้อนวอนขอยมบาลมอบชีวิตให้ฉันกลับคืนมา ท่านยมบาลอย่าพรากลูกไปจากฉันเลยฉันรักลูกฉันเหลือเกินถ้าลูกฉันตายฉันจะอยู่ต่อไปยังไง ท่านมัจจุราชครับโปรดอย่าเอาลูกผมไปเลยลูกผมอายุยังน้อยขอให้เขาได้อยู่กับพ่อแม่ต่อไปนานกว่านี้หน่อยเถอะครับ พ่อกับแม่รักฉันมากท่านทำทุกอย่างได้เพื่อฉันเพราะตอนที่ฉันเกิดมานั้นฉันได้คลอดก่อนกำหนด จึงมีสภาพไม่เหมือนเด็กทั่วไปคือฉันจะไม่แข็งแรงตัวก็เหลือง แรกเกิดนั้นหมอฉันอยู่แต่ในตู้อบและคอยเฝ้าดูอาการที่ไม่ปกติของฉันเพราะฉันอาจจะช็อกและตายได้ฉันจึงต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลซึ่งก็ต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆตามมา ลูกเราอยู่แค่อาทิตย์เดียวโรงพยาบาลก็แจ้งค่าโน่นค่านี่มาเป็นเงินเกือบ 50,000 บาทแล้ว เงินของเราก็มีไม่พอแล้วเราจะทำยังไงกันล่ะทีนี้ พ่อจะกลับไปบ้านไปจำนำข้าวของที่มีอยู่และเอาเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลลูก งั้นเอาแหวนแต่งงานของเราด้วยนะพี่ขายไปเถอะ แหวนวงนั้นคงได้หลายตังค์อยู่ จะได้มีเงินค่ารักษาลูก พ่อกับแม่ยอมขายทรัพย์สินที่มีอยู่เพื่อนำเงินมาประคองชีวิตฉันเพราะตอนนั้นฉันเกือบตายไปก็หลายครั้ง แต่หมอก็ช่วยฟื้นขึ้นมาได้ซึ่งถ้าพ่อแม่เซ็นยินยอมให้ฉันตายหมอก็ปล่อยฉันจากไปตั้งแต่วัย10 วัน เด็กตัวเขียวและหายใจไม่ปกติแกอาจจะไม่รอดนะครับ รอดสิครับลูกผมต้องมีชีวิตอยู่หมอครับช่วยลูกผมด้วยเถอะนะครับ แต่ค่าใช้จ่ายสูงมากเพราะที่นี่เป็นโรงพยาบาลเอกชน คุณพ่อคุณแม่มีกำลังจ่ายค่ารักษาพยาบาลไหมครับถ้าไม่มีผมคิดว่าปล่อยแกไปเถอะนะครับ เพราะเด็กคลอดไม่ถึง6 เดือนแบบนี้ที่มีการแทรกซ้อนหลายอย่างมักไม่ค่อยรอด ถ้าจะรั้งแกเอาไว้มันต้องใช้เงินมากแต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากจะยื้อแกไว้หมอก็จะช่วยอย่างสุดความสามารถครับ มีค่าหมอจะหมดเงินหมดทองเท่าไหร่ฉันก็ยอมขอให้ลูกมีลมหายใจอยู่ก็พอแล้ว ใช่ครับหมอหมอช่วยยื้อชีวิตลูกผมด้วยเถอะนะครับ ตอนที่ฉันเกิดมาพ่อแม่ก็ไม่ได้มีฐานะดีอะไรพ่อเป็นแค่ลูกจ้างบริษัทส่วนแม่ก็เป็นพนักงานบัญชีที่ร้านขายสี เงินเดือนของท่านทั้งสองจึงไม่ได้มากมายอะไรดังนั้นจึงไม่มีเงินเก็บ เมื่อเกิดเรื่องราวที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นในครอบครัวจึงไม่รู้จะนำเงินทองมาจากไหน แต่พ่อกับแม่ก็โกหกหมอไปว่าตัวเองมีความพร้อมที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับฉัน เพียงเพื่อต้องการให้ฉันมีชีวิตอยู่รอดเป็นลูกของพ่อแม่ต่อไป พ่อได้เงินมาเท่าไหร่ล่ะ 200,000 กว่าบาทพ่อเอาพระมรดกของปู่ไปขายแล้วก็โฉนดที่ดินของบ้านเราไปจำนอง รวมกับเงินที่ขายแหวนของแม่ก็ได้มาเท่านี้ แล้วพ่อคิดว่าจะพอค่ารักษาลูกเราไหม พ่อก็ไม่รู้แต่ถ้าไม่พอพ่อก็ต้องหาวิธีไปหาเงินมาให้ได้เพื่อลูกของเราอยู่กับเรานะแม่ พ่อแม่ยอมเสียทุกอย่างเพื่อให้ฉันมีชีวิตแล้วฉันก็พ้นวิกฤตด้วยเงินของท่านทั้งสองบวกกับฝีมือของหมอเมื่ออาการฉันดีขึ้นจึงได้กลับบ้าน และนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทั้งพ่อและแม่ต้องคอยเฝ้าประคบประหงมฉันมาโดยตลอด พ่อแม่จะออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงลูกเราเองเพราะแม่ไม่ไว้ใจใครเลี้ยง ก็ดีแม่ลูกเราไม่ค่อยแข็งแรงเราต้องเลี้ยงดูแกเองแม่ออกจากงานเถอะพ่อเห็นด้วย เมื่อฉันรอดแม่ก็ต้องเปลี่ยนแนวทางชีวิตที่ตอนแรกแม่คิดจะทำงานที่ได้เงินเดือนมากๆเพื่อนำเงินมาซื้อทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือบ้าน แต่เมื่อฉันเกิดมาและมีอาการเช่นนี้พ่อก็เลยต้องทำงานคนเดียว ซึ่งช่วงแรกๆชีวิตครอบครัวของเราลำบากมากเพราะรายได้ไม่พอกับรายจ่าย แต่พ่อกับแม่ก็ไม่เคยทะเลาะกันท่านทั้งสองกลับรักและเห็นใจกันมากขึ้น เพราะท่านมีฉันลูกที่รักสุดใจ ลูกจ๋าไม่ว่าพ่อกับแม่จะลำบากกันแค่ไหนเราก็จะอดทนเพื่อลูกนะจ๊ะ ใช่ลูกพ่อจะขยันทำงานทุกอย่างเพื่อหาเงินมาให้ลูกได้กินดีอยู่ดีพ่อเชื่อว่าไม่นานครอบครัวของเราต้องผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปได้3 ปีผ่านไปภายในบ้านก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพ่อต้องทำงานหนักทุกวันและทำหลายอย่าง ส่วนแม่ขายของเล็กๆน้อยๆอยู่หน้าบ้านในขณะเดียวกันตัวฉันก็ต้องเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เป็นประจำด้วยโรคภูมิแพ้และเหนื่อยหอบ พี่อุสาวันนี้ปิดร้านอีกแล้วเหรอพี่ ใช่จ้าลูกพี่ไม่ค่อยสบายต้องพาไปหาหมอพี่เลยไม่ได้ขายของ โธ่น้องเบสไม่สบายอีกแล้วเหรอพี่แก3 วันดี4 วันไข้แล้วนี่เมื่อโตขึ้นแกจะหายเป็นปกติดีไหมพี่ พี่ก็ไม่รู้แต่พี่จะพยายามรักษาแกให้หายไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม เอางี้สิพี่ลองพาแกเข้าวัดให้แกหัดนั่งสมาธิสวดมนต์ดูบ้างพี่บางทีแกอาจจะหายก็ได้นะ แบบนั้นมันจะได้ผลเหรอขนาดหมอให้ยาแกก็ยังไม่หายเลยแล้วนี่แค่เข้าวัดสวดมนต์มันจะหายได้ยังไง ไม่แน่หรอกพี่ธรรมะช่วยใครต่อใครหายจากโรคร้ายมานักต่อนักแล้ว ฉันเข้าโรงพยาบาลบ่อยจนเพื่อนบ้านรู้กันหมด แต่ทุกคนก็เห็นใจเราและแนะนำให้แม่พาฉันเข้าวัดฟังธรรมลองนั่งสมาธิซึ่งตอนนั้นฉันมีอายุเพียงแค่3 ขวบ แม่จึงกลัวว่าฉันจะอยู่วัดได้ไม่นานแต่ไม่น่าเชื่อเมื่อแม่ตัดสินใจพาฉันเข้าไปในวัดแห่งหนึ่ง ที่นี่มีผู้คนมากมายเข้ามานั่งวิปัสสนาพอฉันย่างก้าวเข้ามาภายในวัดกลับรู้สึกดีและไม่มีอาการเหนื่อยหอบเลยมิหนำซ้ำฉันยังบอกแม่ว่า แม่จ๋าหนูจะได้นั่งหลับตาแบบคนพวกนั้นบ้าง แล้วลูกจะทำได้เหรอลูกยังเล็กอยู่เลยนะ ทำได้ ฉันตอบแม่ไปอย่างขึงขังและจริงจังทั้งที่เด็กในวัยฉันไม่น่าจะทำอย่างนี้ได้ แต่ฉันก็นั่งหลับตาอยู่นานและเมื่อพระท่านสวดมนต์ฉันก็รู้สึกสบายใจ นับตั้งแต่นั้นมาฉันกับแม่ก็จะเข้าวัดทุกวันในช่วงเช้าโดยมีพ่อไปด้วย และเมื่อพ่อไปนั่งสวดมนต์ภาวนาเหมือนฉันกับแม่จนพ่อทำติดเป็นนิสัยเมื่อกลับมาบ้านก็บอกให้ฉันกับแม่นั่งสมาธิในช่วงค่ำด้วย ภายในครอบครัวของเราจึงสวดมนต์ภาวนากันทุกวันเราทำกันจนเป็นกิจวัตร จากนั้นผลของการบำเพ็ญเพียรทางธรรมก็ส่งมาถึงฉันโดยอาการภูมิแพ้และร่างกายเหนื่อยหอบของฉันที่เป็นอยู่ก็ค่อยดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ พี่อุตสาพักนี้ฉันไม่ค่อยเห็นพี่ปิดร้านพาน้องเบสไปหาหมอเลยนะ จ้าน้องเบสดีขึ้นมากแล้วหมอที่รักษาน้องยังบอกเลยว่าสุขภาพของน้องแข็งแรงขึ้นทุกวัน แถมหน้าตาก็ผ่องใสโตวันโตคืนอีกด้วย และถ้าน้องเบสเป็นแบบนี้ข่าวดีก็อาจจะตามมาคือลูกพี่อาจจะหายขาดจากโรคที่เป็นอยู่ ฮ่าจริงเหรอพี่ฉันดีใจกับพี่ด้วยนะ ธรรมะช่วยลูกพี่ได้จริงๆแล้วก็ทำให้ครอบครัวของเรากลับมามีความสุขกันอีกครั้ง ในช่วงที่ครอบครัวของฉันตั้งหน้าตั้งตาทำบุญและสวดมนต์ไหว้พระฉันก็มีอาการดีวันดีคืนแต่ต่อมาอาการที่หายไปก็กลับมาเป็นอีกตอนที่ฉันมีอายุได้7 ปี ทั้งพ่อและแม่ท่านกลับมากลุ้มใจอีกครั้งแต่ท่านทั้งสองก็ยังหมั่นเข้าวัดทำบุญและนั่งวิปัสสนาเมื่อฉันไม่สบายก็พาไปหาหมอ ในขณะเดียวกันพ่อก็พยายามหาแพทย์ที่เชี่ยวชาญทางโรคภูมิแพ้เด็ก เพราะหมอที่เคยรักษาฉันแต่เดิมท่านได้เสียชีวิตลง6 ปีต่อมาฉันก็เติบโตขึ้นแต่ยังมีอาการไม่สบายอยู่ แต่ก็ไม่เป็นบ่อยเหมือนตอนเด็กๆเพราะพ่อกับแม่พาฉันไปรักษากับหมอที่เก่งเฉพาะทางซึ่งกว่าจะเจอหมอท่านนี้พ่อกับแม่ก็ต้องเสียเงินรักษาหมออื่นไปมาก แต่ท่านทั้งคู่ก็ไม่เคยบ่นหรือท้อแท้ใจที่หาเงินมาเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายหมดไปกับการรักษาฉัน หมดเงินเป็นหมื่นเป็นแสนพ่อก็ไม่เสียดายขอให้ลูกพ่อหายกันแล้วกัน ฉันรักพ่อกับแม่มากเพราะท่านเป็นคนให้กำเนิดฉัน แล้วยังช่วยชีวิตฉันเอาไว้ซึ่งถ้าพ่อแม่ไม่สนใจฉันตอนฉันเกิดมาแล้วก็ต้องนอนหายใจรวยรินอยู่ที่โรงพยาบาล ท่านทั้งสองสามารถตัดสินใจปล่อยฉันจากไปได้ในตอนนั้นแต่ท่านก็เลือกที่จะเก็บฉันไว้ยื้อชีวิตฉันเอาไว้ และเลี้ยงดูฉันต่อมาจนถึงวัย14 ปี ซึ่งช่วงเวลานั้นฐานะทางบ้านฉันก็ดีขึ้นพอสามารถตั้งตัวได้และเปิดบริษัทเป็นของตัวเองส่วนแม่เปลี่ยนจากอาชีพแม่ค้าทอดมันมาเป็นพนักงานบัญชีให้บริษัทของพ่อ ทั้งสองคนช่วยกันทำมาหากินในขณะเดียวกันฉันกับพ่อแม่ก็ยังเข้าวัดทำบุญกันเป็นประจำ และพอตกค่ำก็นั่งสมาธิบำเพ็ญภาวนาธุรกิจของบ้านฉันดีวันดีคืนพ่อแม่มีเงินในบัญชีเป็นล้านๆและมีค่ารักษาพยาบาลอาการภูมิแพ้ของฉันอย่างไม่อั้น พ่อพาฉันไปรักษากับหมอที่ดีและเก่งที่สุดในเมืองไทย ไม่นานอาการฉันก็ดีขึ้นตามลำดับและกลายเป็นเด็กปกติเหมือนคนอื่นเขาคือสามารถเล่นกีฬากับเพื่อนได้ และเดินไปไหนต่อไหนโดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าฝนจะตกแดดจะออกและตัวฉันจะเป็นอะไรไป เอาน้องเบสออกแดดแล้วหรือนี่ ชนะเบสหายดีแล้วโดนฝนก็ได้ด้วยนะ ดีจริงอย่างนี้ก็ไม่ต้องเข้าออกโรงพยาบาลอีกแล้วสิ ก็ยังไปอยู่จ้าแต่ไม่บ่อยแล้ว พอฉันอายุ14 ปีก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาการที่เป็นอยู่ของฉันฐานะทางบ้านและที่สำคัญความสุขของพ่อแม่ แต่เมื่อฉันกำลังจะมีวัยย่างเข้าปีที่15ก่อนวันเกิดของฉัน2 วันพ่อกับแม่ก็ต้องเผชิญกับความทุกข์โศกอย่างหนัก ว้ายลูกตกบันไดพ่อพ่อเร็วมาดูลูกเร็ว วันนั้นฉันรีบร้อนลงจากชั้น3ของบ้านโดยถือน้ำที่เต็มแก้วมาด้วยน้ำจึงหกลงพื้นแล้วฉันก็เลื่อนล้มในขณะที่ก้าวลงบันได จึงทำให้ฉันเสียหลักกลิ้งตกจากชั้นบนลงมาถึงชั้นล่างแล้วก็หมดสติไปโดยมีเลือดไหลออกจากหูและหัว พ่อแม่ต้องรีบพาฉันส่งโรงพยาบาล หมอครับอย่าให้ลูกสาวผมเป็นอะไรไปนะครับ ครับหมอจะพยายามแต่คนไข้มีเลือดออกมาจากสมองอาการโคม่ามาก แต่ว่ายังไงหมอก็จะช่วยจนสุดความสามารถนะครับไม่ต้องห่วง ครับหมอช่วยลูกผมด้วยนะครับหมอ โธ่ลูกแม่อย่าเป็นอะไรไปนะลูก พ่อกับแม่เสียใจมากท่านทั้งสองร้องไห้ไม่อายใครอยู่ที่หน้าห้อง ICU และท่านก็ไม่ยอมไปไหนเฝ้ารอให้หมอออกมาอย่างใจจดใจจ่อ และทันทีที่หมอเปิดประตูพ่อกับแม่ก็ตรงดิ่งไปหาด้วยการร้อนรนจากนั้นก็ยิงคำถามใส่หมอ หมอครับลูกผมไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ ลูกฉันฟื้นแล้วใช่ไหมหมอเขาเรียกหาพ่อกับแม่หรือเปล่า ลูกคุณยังไม่ได้สติเลยนะครับ ฮะเข้าไปตั้งนานหมอช่วยลูกฉันยังไงทำไมลูกฉันยังไม่ฟื้นล่ะหมอ หมอเสียใจด้วยนะครับลูกคุณอาจไม่ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว หมายความว่ายังไง ลูกผมตายแล้วหรือครับหมอ ยังครับยังแต่ชีพจรอ่อนมากและอาจจะสิ้นลมในไม่กี่นาทีนี้ยังไงคุณสองคนก็ไปดูใจลูกเถอะนะครับ เมื่อพ่อกับแม่เข้าไปหาฉันไม่กี่วินาทีต่อมาชีพจรของฉันก็หยุดเต้นซึ่งตอนนั้นวิญญาณของฉันก็ออกจากร่าง โดยที่ฉันก็เห็นพ่อกับแม่กอดร่างฉันร้องไห้อยู่ข้างเตียงฉันจึงเข้าไปหาท่านแล้วกอดแต่ก็ไม่สามารถพูดกับพ่อแม่ได้ในขณะเดียวกันคนที่มารับฉันก็ดึงแขนฉันฉุดกระชากออกไป ไปรีบไปกับข้าเดี๋ยวนี้ ลุงเป็นใครมาดึงตัวหนูทำไมและจะพาหนูไปไหน ข้าคือยมทูตจะมานำดวงวิญญาณเจ้าไปนรก อะไรกันหนูนี่หนูตายแล้วเหรอนี่ ใช่ถึงกำหนดอายุขัยของเจ้าแล้วรีบไปกับข้าเดี๋ยวนี้ ไม่หนูไม่ไปพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย หนูไม่ไปหนูจะอยู่กับพ่อกับแม่ ช่วงเวลาเดียวกันทั้งพ่อกับแม่ก็ร้องไห้คร่ำครวญกอดร่างฉันน้ำตาแทบไหลเป็นสายเลือดท่านพร่ำเรียกแต่ชื่อฉันและบอกให้ฉันกลับมาหายใจอีกครั้ง ในขณะที่พูดไปทั้งพ่อและแม่ก็ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยขอให้ท่านช่วยดลบันดาลให้ฉันฟื้นขึ้นมา คุณพระคุณเจ้าช่วยลูกฉันด้วยเถิดขอให้ลูกลืมตาขึ้นมาอยู่กับฉันด้วย ด้วยความรักของพ่อแม่และด้วยบุญบารมีที่ครอบครัวฉันหมั่นทำบุญมาจึงทำให้ฉันได้ยินเสียงพ่อแม่เรียกชื่อฉันแว่วมาในขณะที่เดินตามยมทูตไปยังเมืองนรก พ่อจ๋าแม่จ๋าหนูอยากกลับไปแต่เขาไม่ยอมให้หนูไป เจ้าต้องไปกับข้าก่อนและเมื่อได้พบกับท่านยมบาลท่านจะเป็นคนตัดสินเองว่าจะให้เจ้ากลับไปหรือไม่ ในขณะที่ท่านยมทูตพูดกับฉันอยู่นั้นจู่ๆร่างของฉันกับท่านก็เหมือนลอยขึ้นแล้วเราทั้งคู่ก็มาหยุดอยู่หน้าปากถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งมีประตูบานใหญ่ปิดถ้ำแห่งนั้นไว้เมื่อท่านยมทูตเข้าไปหาผู้ที่ยืนอยู่หน้าถ้ำบานประตูก็เปิดออก แล้วฉันกับท่านยมทูตก็เดินเข้าไปข้างในเมื่อถึงภายในซึ่งเป็นลานกว้าง ที่ตรงกลางมีแท่นบัลลังก์และมีผู้ชายสามคนแต่งตัวเหมือนเทวดาโดยคนหนึ่งนั่งเด่นเป็นสง่า ส่วนอีกสองคนยืนข้างซ้ายและข้างขวาของท่าน กราบท่านพญามัจจุราชซะ ฉันก้มลงกราบซึ่งในขณะนั้นฉันมีความรู้สึกกลัวมากๆในใจนึกอยากกลับไปหาพ่อแม่แต่ก็ไม่สามารถขยับร่างได้ จนกระทั่งท่านมัจจุราชถามฉันว่า เจ้าสวดมนต์ได้ไหม สวดได้จ้าแม่สอนให้หนูสวดมนต์ตั้งแต่เล็กๆงั้นเจ้าสวดให้ข้าฟังหน่อยสิ ฉันสวดมนต์ให้ท่านพญามัจจุราชฟังอย่างไม่ติดขัดแต่ในขณะที่ฉันสวดอยู่นั้นฉันมีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงสวดมนต์ของพ่อกับแม่สะท้อนกลับมาเข้าหูฉัน และร่างก็เหมือนมีแรงสั่นสะเทือนฉับพลันก็มีแสงวูบเข้ามาที่ในตาของฉัน ด้วยความรักของพ่อแม่เจ้ากับผลบุญที่เจ้าทำมาเจ้ายังไม่ถึงเวลาที่จะจากไปยมทูตจงนำจิตวิญญาณดวงนี้กลับไปส่งซะ เมื่อสิ้นเสียงพญามัจจุราชก็วูบหายไปพร้อมกับชายสองคนที่ยืนขนาบข้าง ฉันจึงอยู่กับยมทูตผู้พาฉันมาแค่สองคนจากนั้นท่านยมทูตก็บอกฉันว่า เจ้าจงกลับไปหาพ่อกับแม่ของเจ้าที่รออยู่ แวบเดียวยมทูตก็พาฉันมาอยู่ที่หน้าห้องไอซียูที่โรงพยาบาล ที่หน้าห้องฉันเห็นพ่อกับแม่นั่งหลับตาสวดมนต์ภาวนา และเสียงนั้นมันก็ดังก้องอยู่ในหูฉันไม่ขาดทั้งๆที่ขณะนั้นทั้งพ่อและแม่สวดมนต์กันอยู่ภายในใจ รีบกลับเข้าร่างไปซะเดี๋ยวนี้ ฉันกับท่านยมทูตเดินทะลุประตูเข้าไปในห้องเมื่อถึงเตียงฉันก็เห็นร่างของตัวเองนอนอยู่โดยมีหมอกับอีกหลายคนรุมร่างฉันอยู่พร้อมกับใช้อุปกรณ์ต่างๆในการช่วยชีวิต ชีพจรเต้นแล้วกลับมาเป็นปกติแล้วค่ะหมอ เฮ้อยังไม่ถึงเวลาที่จะไปเลยได้กลับมานะแม่หนูนะ ฉันกลับมามีชีวิตอีกครั้งด้วยความรักจากพ่อแม่ และด้วยบุญกุศลที่ฉันได้สร้างไว้จากการเข้าวัดเข้าวารักษาศีลบำเพ็ญเพียรภาวนาที่ฉันได้ทำมา เมื่อฉันฟื้นขึ้นก็ได้เล่าเรื่องราวที่ประสบให้กับพ่อและทุกคนที่มาเยี่ยมฟัง ซึ่งใครๆก็เชื่อเรื่องที่ฉันเล่าแม้แต่คุณหมอหรือพยาบาลด้วย เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคนไข้หลายราย ซึ่งหมอก็ไม่รู้ว่าจะจริงหรือเปล่า แต่คนที่เกือบตายแล้วฟื้นมาได้ ก็เล่าเรื่องคล้ายๆกัน เคยได้พบเห็นยมบาลเหมือนที่หนูบอก ฉันไม่เคยฟังเรื่องแบบนี้จากใคร และไม่เคยอ่านหนังสือเล่มไหนที่เกี่ยวกับการตายแล้วฟื้น ฉะนั้นเรื่องที่ฉันบอกใครต่อใครจึงรับรองได้ว่า ฉันได้เห็นมากับตาตัวเองจริงๆ ฉันจึงพูดได้อย่างเต็มปาก และบอกย้ำให้ทุกคนทำแต่บุญ เพื่อว่าเมื่อตายไปอาจจะมีผลบุญหนุนนำให้ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ความรักของพ่อแม่ก็ไม่สำคัญยิ่งหย่อนไปกว่าการทำบุญ ทุกวันนี้ครอบครัวของเราก็รักและผูกพันกันมาก แม้ว่าฉันจะมีอายุ 24 ปีแล้ว แต่เราสามคนพ่อแม่ลูกก็ยังไปเที่ยวด้วยกันทำบุญด้วยกัน นั่งสมาธิร่วมกันเป็นประจำ จึงทำให้ฉันมีความสุขมาก ส่วนพ่อกับแม่ท่านไม่ทุกข์ใจเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เพราะลูกสุดที่รักอย่างฉันหายขาดจากอาการไม่สบาย และฉันเรียนหนังสือเก่ง เมื่อจบมาก็ช่วยงานพ่อแม่ที่บริษัท กิจการของเราก็ดีวันดีคืนและเจริญรุ่งเรืองต่อมา พอมีเงินก็แบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ เพราะครอบครัวฉันมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะการทำบุญอย่างไม่ขาด ฉะนั้นฉันอยากให้คนทั่วไปจงหมั่นเข้าวัดนั่งสมาธิถือศีลภาวนา และมีความรักในครอบครัวกันให้มากๆ เพื่อจะได้พบความสุขความเจริญในชีวิตและครอบครัวของท่านเอง